เอกลักษณ์ของชุมชนสะเดาใหญ่ในอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะก็คือบ้านโบราณค่ะที่สะท้อนวิถีชีวิตของชาวขแมร์โบราณเมื่อกว่า 100 ปีก่อนนะคะปัจจุบันชาวบ้านก็ยังช่วยกันรักษาเอาไว้เพื่อเป็นศูนย์กลางของชุมชนอีกด้วยค่ะ
ขณะที่นะครับในอนาคตจะส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวรวมถึงเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมของชาวคาแมร์ในจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับติดตามจากรายงานของคุณพจนีใสกระจ่างครับ
บ้านโบราณอายุกว่า 100 ปี ตั้งอยู่ในตำบลสะเดาใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษคือบ้านชนเผ่าขแมร์ดั้งเดิมที่ยังคงเหลืออยู่เป็นหลังสุดท้าย ซึ่งสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษพยายามอนุรักษ์เพื่อให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ความสวยงามของโครงสร้างบ้านขแมร์ที่ยังเหลือร่องรอยภูมิปัญญาในการก่อสร้างบ้านเรือนของคนโบราณในอดีต ที่จะใช้การสลักตอกและเจาะรูไม้ ก่อนจะนำมาประกอบกันเป็นโครงสร้าง ซึ่งลักษณะของบ้านขแมโบราณจะยกพื้นสูง หลังคาทำจากไม้ขณะที่ตัวบ้านจะเป็นเสากลม เจ้าของบอกว่าจะอนุรักษ์บ้านหลังดังกล่าวไว้ โดยจะคงสภาพและปรับปรุงซ่อมแซมให้น้อยที่สุด
อยากอนุรักษ์ไว้ลูกหลานก็ มันออก บ้านไปอยู่อื่นๆ แล้วก็อันนี้มันกติของพ่อของนี่ก็อยาก ให้ อยากอนุรักษ์ไว้ เพื่อให้ ลูกหลานเพื่อได้ดู
เครื่องใช้โบราณของคนขแมในอดีตไม่ว่าจะเป็นหีบเก็บเงิน เครื่องตำหมาก รวมถึงอุปกรณ์ในการไปสู่ขอหญิงสาว ยังถูกเก็บรักษาและนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ปัจจุบันบ้านโบราณขแมหลังนี้ เป็นศูนย์รวมของคนในชุมชนที่ใช้จัดกิจกรรม เช่นการทอผ้า หรือการพบปะพูดคุยของผู้เฒ่าผู้แก่ ที่ใช้เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ ซึ่งถือเป็นเสน่ห์ของชุมชนขแมในตำบลสะเดาใหญ่ที่พยายามอนุรักษ์และคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของชนเผ่าขแมที่มีความโดดเด่นทั้งเรื่องการกิน ประเพณีและวิถีความเป็นอยู่
นี่คือ เครื่องมือหรือว่า ของที่จะไป ขอสาวสมัยโบราณ อันนี้เป็น เครื่องเงินที่อยู่มาตั้งแต่สมัยคุณพ่อประมาณ120กว่าปีขึ้น บ้านหลังนี้ก็เช่นกัน ในจังหวัดศรีสะเกษเท่าที่เดินดูในขณะนี้เนี่ย บ้านที่เหลืออยู่เนี่ยที่เป็นรูปทรงขแมเนี่ยแล้วก็เป็นพี่น้องขแมที่อยู่เนี่ยคืออยู่ที่บ้านติมแห่งนี้ รูปทรงยังอยู่ สังเกตจากว่าตัวบ้านเนี่ยเป็นเสากลม การเชื่อมต่อระหว่างเสาจะใช้ระบบเจาะไม่ใช้ตะปู ยังคงรักษาอยู่ และยังแข็งแรงอยู่ถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเหมาะที่จะให้ทางผู้นำท้องถิ่นท้องที่เนี่ยหรือว่าพี่น้องประชาชนเราเนี่ยได้สืบทอดรักษาไว้
จังหวัดศรีสะเกษมีกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมด 4 ชนเผ่า คือเผ่าสวย เยอ ลาว และขแมร์ซึ่งแต่ละชนเผ่าพยายามอนุรักษ์วิถีชีวิต รวมถึงขนบวัฒนธรรมไม่ถูกกลืนหายไปกับสังคมสมัยใหม่ โดยเฉพาะเผ่าขแมร์จังหวัดศรีสะเกษที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ 7 อำเภอ คือขุนหาญ ขุขันธ์ ไพรบึง ศรีรัตนะ ภูสิงห์ กันทรรักษ์ และอำเภอปรางกู ปัจจุบันส่วนราชการและท้องถิ่น พยายามผลักดันให้คนในชุมชนตระหนักถึงความสำคัญของวิถีชุมชนในอดีต และร่วมกันอนุรักษ์บ้านขแมโบราณ ให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของจังหวัดศรีสะเกษ พจนี ใสกระจ่าง ไทย PBS รายงาน